สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูอังนะคะ ในชั่วโมงวิชาสังคมศึกษา วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรามีอะไรบ้าง และสิ่งเหล่านั้นเรียกว่าอะไร ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวนักเรียนไปดูคลิปการเรียนพร้อมๆกับครูอังเลยค่ะ
สิ่งแวดล้อมรอบตัวฉัน สวัสดีค่ะน้องๆ ฟังชื่อแล้วน้องๆหลายๆคนอาจจะยังสงสัยว่าคืออะไร สิ่งแวดล้อม แล้วสิ่งแวดล้อมประกอบด้วยอะไรบ้าง ไม่ยากเลยนะคะน้องๆ เพราะสิ่งต่างๆรอบตัวเรา เช่น ห้องเรียน รถมอเตอร์ไซค์ ถนน น้ำตก แม่น้ำ ทะเล ป่าชายเลน เป็นสิ่งแวดล้อมทั้งสิ้นค่ะ แต่สิ่งแวดล้อมที่น้องๆเจออยู่ น้องรู้หรือเปล่าว่า อันไหนเป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และอันไหนมนุษย์สร้างขึ้น เรามาติดตามเรื่องราวในคาบนี้กันค่ะ เอ๊ะ วันนี้พลอยอยู่ที่ไหนนะ มีใครรู้บ้างคะ ให้น้องเลือกดูจากภาพนะคะ ว่าตอนนี้พลอยอยู่ที่ไหน เรามาดูสิ่งที่อยู่รอบตัวพลอยกันนะคะน้องๆ มีกระดานดำ โต๊ะ เก้าอี้ หนังสือ และดินสอ สิ่งต่างๆเหล่านี้คือสิ่งแวดล้อมค่ะ ในภาพนี้ล่ะคะ เพลินกำลังอยู่ที่ไหนเอ่ย ให้น้องเลือกดูจากภาพนะคะ ว่าตอนนี้เพลินอยู่ที่ไหน เพลินกำลังอยู่ที่ริมทะเล ลองดูสิคะน้องๆ ว่ารอบตัวเพลินมีอะไรบ้าง รอบตัว ชายหาด ต้นไม้ ทะเล ภูเขา และหอย สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งแวดล้อมเช่นกันนะคะ แล้วภาพนี้พัดอยู่ที่ไหนคะ ให้น้องเลือกดูจากภาพนะคะ ว่าตอนนี้พัดอยู่ที่ไหน
พัดกำลังอยู่ในสนามเด็กเล่น น้องๆคงจะคุ้นเคยกันดีนะคะ แล้วรอบๆตัวพัดมีอะไรบ้างนะ มีใครรู้บ้างคะ สิ่งที่อยู่รอบๆตัวพัดประกอบด้วย เครื่องเล่น ต้นไม้ ดอกไม้ ลูกฟุตบอล ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นสิ่งแวดล้อมเช่นกันค่ะ
น้องๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าสิ่งแวดล้อมประกอบด้วยสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันคือ ประเภทที่ 1 สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น ทะเล แม่น้ำ ภูเขา ป่าไม้ สัตว์ น้ำตก ป่าชายเลน เป็นต้น ประเภทที่ 2 สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้น เช่น รถยนต์ เก้าอี้ ดินสอ ลูกฟุตบอล บ้าน ถนน โรงงาน เป็นต้นค่ะ
นี้ชี้แนะ
น้องๆรู้ไหมคะว่า สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติบางชนิด ใช้แล้วอาจหมดไปได้ เช่น ป่าไม้ เพราะเรามีการตัดไม้ทำลายป่ากันมากขึ้น และถ้าเราไม่ช่วยกันปลูกป่าเพิ่มเติม หรือใช้อย่างประหยัด ป่าไม้ก็จะลดน้อยลงและหมดไป เราจึงต้องมีการปลูกต้นไม้ทดแทนในส่วนที่เราได้ใช้ไป เพื่อให้ป่ามีไม้เยอะเหมือนเดิมค่ะ
เอาละค่ะน้องๆ ได้ทราบถึงสิ่งแวดล้อมต่างๆรอบตัวแล้ว น้องๆคงจะสามารถแยกแยะได้ว่าสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวน้อง ภาพใดเป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และภาพใดคือสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้นคะ ประเภทของสิ่งแวดล้อม เรามีหลักการจำง่ายๆก็คือ สิ่งไหนที่มนุษย์สร้างขึ้น ก็จะเรียกว่าสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น รถยนต์ บ้าน ห้องครัว เป็นต้น แต่ถ้าสิ่งไหนที่มนุษย์ไม่ได้สร้าง แสดงว่าสิ่งแวดล้อมนั้นเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ เช่น แม่น้ำ ทะเล ภูเขา น้ำตก ป่าไม้ เป็นต้น
หลังจากที่เราได้ศึกษาคลิปการเรียนการสอนเรื่องสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราไปแล้วนะคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ งั้นถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนพร้อมกันเลยค่ะ กิจกรรมที่ 1 สิ่งต่างๆรอบตัว นักเรียนสังเกตภาพและเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลม สิ่งแวดล้อมต่างๆที่ปรากฏในภาพ เด็กๆลองมองภาพนะคะ แล้วดูว่าภาพนี้มีสิ่งแวดล้อมอะไรบ้าง สิ่งแวดล้อมที่เราเห็นในภาพได้แก่ ภูเขา ต้นไม้ ก้อนเมฆ ดอกบัว เรือ บ้าน แม่น้ำ เครื่องมือจับปลา กระบือ และสะพานค่ะเด็กๆ สิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะเรียกว่าสิ่งแวดล้อมค่ะ ข้อที่ 2 จากภาพในข้อ 1 นักเรียนจำแนกสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เดี๋ยวเราจะนำภาพในข้อที่ 1 นะคะ ที่เราทำเมื่อสักครู่นี้มาจำแนกลงในตารางนะคะ สิ่งแวดล้อมก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือ สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เดี๋ยวเรามาทำสิ่งแวดล้อมสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติกันนะคะ ว่าจากภาพเมื่อสักครู่นี้มีอะไรบ้าง สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติได้แก่ ภูเขา ต้นไม้ กระบือ ก้อนเมฆ ดอกบัว และแม่น้ำค่ะเด็กๆ สิ่งเหล่านี้นะคะ ล้วนแต่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ ต่อมาเรามาดูสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นจากภาพได้แก่ เรือ เครื่องมือจับปลา บ้าน และสะพานค่ะเด็กๆ เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดในหน้าต่อไปกันเลยนะคะ ข้อที่ 3 นักเรียนเปรียบเทียบความเหมือนและความแตกต่างระหว่างสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นกอไก่เป็นสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติ ขอไข่เป็นสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์คิดค้นขึ้น คอควายเป็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา งองูเป็นภูมิปัญญาของมนุษย์ จอจานเปลี่ยนแปลงหรือเจริญเติบโตทางธรรมชาติ เดี๋ยวเราจะนำข้อความที่กำหนดให้มาเติมลงในวงกลมข้างล่างนะคะ แบ่งออกเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ สิ่งที่เหมือนกัน และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลยนะคะกอไก่เป็นสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติ เราจะเรียกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ ขอไข่เป็นสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์คิดค้นขึ้น เรียกว่าสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ คอควายเป็นสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา เราจะเรียกว่าเป็นสิ่งที่เหมือนกันนะคะ ทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ล้วนเป็นสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราค่ะ งองูเป็นภูมิปัญญาของมนุษย์ เราจะเรียกว่าสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ จอจานเปลี่ยนแปลงหรือเจริญเติบโตทางธรรมชาติ เราจะเรียกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะเด็กๆ ข้อที่ 4 นักเรียนโยงเส้นจับคู่สิ่งแวดล้อมที่จัดอยู่ในประเภทเดียวกันให้ถูกต้อง เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ สิ่งแวดล้อมประเภทเดียวกันนะคะ ในภาพที่ 1 จะคู่กับภาพที่ 3 นะคะ ต่อมาภาพที่ 2 นะคะ เป็นเครื่องบินนะคะ เครื่องบินนะคะ เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ สร้างขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกสบายนะคะ ในการดำรงชีวิตของมนุษย์ จะคู่กับภาพที่ 1 นะคะ นั่นก็คือภาพบ้านนั่นเองค่ะ เพราะว่าบ้านก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ ต่อมาภาพสุดท้ายนะคะ ต้นไม้นะคะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เพราะฉะนั้นต้นไม้จะคู่กับภาพที่ 2 นะคะ นั่นก็คือดอกไม้นั่นเองค่ะ ดอกไม้ก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้ทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนไปแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สิ่งแวดล้อมนะคะ หรือว่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะ เราจะเรียกว่าสิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะ ก็ได้แก่ 1 สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตค่ะเด็กๆสิ่งมีชีวิตยกตัวอย่างเช่น ต้นไม้ดอกไม้นะคะ สิ่งไม่มีชีวิตยกตัวอย่างอย่างเช่น ดวงอาทิตย์ ดิน แม่น้ำนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ มนุษย์ก็นำมาใช้ประโยชน์นะคะ ล้วนแล้วแต่ต้องพึ่งพาสิ่งแวดล้อมในการดำรงชีวิตนะคะ ส่วนสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกสบายให้กับเราในการดำรงชีวิตนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นบ้าน รถยนต์ ถนนค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูอังก็ฝากให้เด็กๆกลับไปทบทวนบทเรียนที่เราได้เรียนไปวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำการบ้านมาส่งครูอังด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ